Sis
To React
เย้ วันนี้ อี พี ที่เจ็ดแล้ว
ใช่ค่ะ
เมื่อไม่กี่วันก่อน อี พี ที่หก
รู้สึกก็รู้สึกแบบยังไงดีมันก็ติดติดกันเนาะก็ง่วงๆหน่อย
รู้สึกว่าอาจจะเป็นช่วงพักไปแป๊บหนึ่งของศิลปิน เคป๊อป
ใช่
อ่าเขาก็แบบพัก comeback พอเดือนแปดปุ๊บ โอ้โหติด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 กันเลย
รัวๆเลย
อ้าววันนี้เป็นการ comeback ของวงอะไรเอ่ย
The Boyz ค่ะ ในกับอ่าบทเพลงที่ชื่อว่า Thrill Ride ค่ะ
อ่า รู้จัก The Boyz อะไรอย่างงี้ไหม
รู้จักอยู่แล้วค่ะ ติดตามมาอยู่แล้ว เริ่มจากว่า
อืม
ติ่งได้เพราะว่า เรารู้จักคนคนหนึงก่อน
อืม
ว่าหล่อมาจากคลิปที่มันเป็น relay dance ของรวม stage Mnet แล้วก็มีคนนึงหล่อมาก
อืม
เขาก็คือ
อืม
คิว The Boy ค่ะ แล้วเราก็โดนเขาตก
อ๋อ อืม
นั่นนั่นเองแล้วเราก็เริ่มไปฟังตอนนั้น ตอนนั้นจะเป็นช่วงเพลงบูมบลูมบลูมที่
บลูมบลูมบ้า
ใช่ใช่เพลงเนี้ย
ดื้อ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 อะไรอย่างงี้ใช่อ่ะใช่ป่ะอ่า
ใช่
อืม
แล้วก็ตามมาเรื่อยๆแล้วก็จนมีอ่า Kingdom
อืม
ก็คือชอบมากเลยก็คือชอบมาเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไงดีอ่ะเขาหล่อทุกคนอะวงนี้หล่อทุกคนเราเต้นเก่งมากอะบอกเลย
<laughs> อ่า คือรู้จักเพราะว่ามีเพื่อนมีเพื่อนคนนึงบอกเหมือนกันว่าเนี่ยเคเอ่อวงวงบอยแบนด์อ่ะที่หล่อทั้งวงอ่ะคือวงนี้เลย The Boyz แล้วก็แบบว่าอ๋อเหรออืมแล้วก็ลองไป search ดูใน YouTube แล้วก็เจอคลิปหนึ่งก็คือ What's in Love
อ๋อที่เป็น
เคนะ ที่เป็น เคคอน
เคคอน
เคคอนที่ไทยใช่ไหม
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเป็นเคคอน
เออ เคคอนแล้วก็เต้น What is Love อ่ะน่ารักมาก
What is love
เออแล้วทีนี้ก็แบบก็ตามตั้งแต่หลังจากนั้นมาแล้วก็รู้จักยองฮุนที่เขาบอกว่าหล่อๆกันใช่ไหม
น้อง น้องปัง
อ่าแล้วก็จูยอน
คนนี้ที่สุด
จูยอนเหมือนแบบว่าในเพลง What is Love ยังไม่เด่นเท่าไหร่แล้วก็ในช่วงแรกๆยังไม่เด่นเพราะว่าเหมือนแบบยังหาทางตัวเองไม่เจอมั้ง
ยังไม่เจอเอ่อจุดจุดขาย
ยังไม่ชายอ่ะ เออแล้วพอหลังๆตั้งแต่ Stella ปะ
สติลล่าปะ
Still เพลงชื่ออะไร Stealer อุ้ยอุ้ยเออ
Stealer Steal
อุ้ยเออ
Stealer ที่เป็นแบบเหมือนขโมยที่เป็นเอาเอาไป
เออเออหรือว่าหรือว่าก่อนเพลงที่แล้วก็ไม่รู้หรือหรือว่า Stealer นี่แหละที่แบบอ่ะใส่เสื้อแขนกุดละเริ่มละ
ที่สุดเพลงนี้คือที่สุด
เออแล้วก็เริ่มขายแบบอืมเริ่มมีจุดขายเป็นแบบเด่นชัดละ
ใช่เป็นรู้สึกว่าแบบเหมือนมามาถูกทาง
เออ แล้วแล้วก็เหมือนตั้งแต่นั้นนะก็เลยรู้จักแบบวงนี้มาตลอดแล้วก็ติดตามมาตลอดแล้วก็อีกคนนึงก็คือเรารู้สึกว่าหน้าเขาว่าเด่นจำได้ก็คือคิว
ใช่อ๋อ
เออถูกไหมแบบหน้าจำได้หมดเลยเนี่ยสามคนเนี่ยเราเป็นเป็นเป็น
ใช่
The Boyz ที่จำได้แล้วก็อีกคนนึงก็คือ main rap ที่ชื่อซันวูหรือเปล่าซันอู
ซอนอูค่ะ
เออซอนอูเอออันนี้ก็แบบคือคือเป็นคนชอบสายแรปอยู่อยู่แล้วก็เลยจำซอนอูได้ได้ก่อนทุกคนในวง
แรปรัวมากค่ะคนนี้
อ่ะโอเคไม่เสียเวลาไปดูกันเลยเพราะว่าเราช้ามาแล้ว
ค่ะ
ตื่นเต้นจังเลยพร้อมนะสามสองหนึ่งไป
ซัมเมอร์
อืมช่วงนี้ summer ตลอด อุ้ย
อุ้ยฮยอนแจ
รู้จักทุกคนเลยเหรอ
รู้จักคิวน่ารักมาก
อุ้ย
อุ้ยเมื่อกี้เห็นใช่ไหม โอ้
อุ้ยจูยอนโอ้ย ขายของกันเก่งมาก
ซันโอ อุ้ยคิวน่ารัก
คิว ไม่ไหวแล้วเอายาดมมาก่อน อุ้ยอันนี้ดีมา
อุ้ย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 
ก อืม สนุกมาก
โอ้ยแบบ summer ผู้ชาย summer
อุ้ย จูยอนจูยอนเอ้ยไม่ใช่
ยองฮุน
ยอนฮุน
อุ้ย จูยอนหล่อมากเลยอะ
มึงต้องกระซิบเลยเหรอ
<laughs> จูยอนหล่อมากเลยอะ
ใครอ่ะ
นิว สีผมน่ารักอ่ะ
โอ้ย
บางคนเราจำชื่อไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะคะ
จะเป็นลมแล้วจะเป็นลม
อันนี้น่าจะเจคอบนะคะ อุ้ยเอลิกจริงๆเราก็เมนเอลิกเหมือนกันนะคะ
อืม
มักเน่ อุ้ยคิวน่ารักมากเลยอ่ะ
อืม ดีมากอืม
เด็ดเด็ดเด็ด โห โหโหเสื้อคอป
อืม จิวยอนนี้มันผู้นำหมู่บ้านชัดๆเลย
มันที่สุดอ่ะ อันนี้ก็ฮยอนแจหล่อหล่อคนนี้ก็หล่อ
อืม น่าเป็นพระเอกซีรีส์เกาหลีได้เลย
ซังคยอน กระซีบอุ้ยเอลิก เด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 
โอ
โอ้ย
้ย
<laughs> เซลไร เซลเซลไร โอ้ย
อ๋อทุกคนโตแล้วโอ้โหแต่ละค้น
โอ ย
ดูดมยาดมก่อนนะไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม
อื ม
ดีมาก
ไม่ต้องพูด ไม่พูดเยอะ
ดีมาก
ไปดู
ทำไมดีแบบนี
หล่อทุกคน้จริงๆอ่ะ หล่อทุกคนหล่อทุกคนมากๆอ่ะ
อืม อ่ะ เป็นยังไงโดยภาพรวมการ comeback ในรอบนี้
ก็นับว่าก็นับว่ามาในธีม
คิดว่าปังไหม
summer นั่นเองมาในธีมหน้าร้อนเหมือนเกี่ยวกับว่าเป็นแบบ
อืม อืม
activity ของผู้ชายไหม
อืม
<laughs> แบบกีฬาเอยว่ายน้ำเอยเที่ยวเอยอะไรอย่างงี้แบบสนุกสนานตามภาษาผู้ชายแล้วก็แบบ
อืม อืม
ทำไมอ่ะ
ซุกซนตามประสาเด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
เออ
แล้วก็สีสี เอ็ม วี ก็คือจะเป็นโทนที่สีแบบฉูดฉาดสีสว่างสดใสนะฮะ
อ่าฉูดฉาดสดใสอืม อืม เรารู้สึกว่าเพลงนี้ก็คือทุกคนทุก member ทุกคนดูโตขึ้นเยอะมากๆ แต่ว่าแนวเพลงของรอบที่แล้วอะปังกว่ามันมันดูโตเซ็กซี่แบบ
จะเป็นแนว จะเป็นขายแบบเซ็กซี่อันนี้จะเป็นขายเหมือนแบบโตแล้วนะ
เออ
แต่ก็ยังยังไม่โตมากหรอกก็คือ
อืม สรุปโตหรือไม่โต
ก็
ก็
ก็ก็วัยรุ่น
วัยรุ่นวัยกลางคน
วัยกลาง
วัยกลางวัยรุ่นอืม
ก็งง <laughs>
เออวัยอะไรกันแน่อะวัยแรกแย้มอ่ะแต่โดยรวมชอบมากรู้สึกว่าแบบกำลังดีไม่ไม่ไม่ขายเซ็กซี่จนเกินไปนะแล้วก็แบบมีทะเลนเพลงน่าฟังสนุกสนาน
แล้วก็มีจุดขายให้เรา
กรีดกราด
ดูให้เรากรีด
อืมนิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะสำหรับวันนี้เพื่อนๆเป็นไงบ้างชอบหรือไม่ชอบนะคะก็เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe channel ด้วยแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันชอบใครเมนใครนะคะมาพูดคุยกันได้เนาะ
พูดคุยกันได้เลย
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราขอไปฟังไปฟังก็ต่อก่อนเผื่อว่าจะได้แบบอินเพลงมากขึ้นอ่า
วิเคราะห์มากขึ้น
อ่ากรีดการ์ดกันต่ออันนี้เพลงปล่อยมาปุ๊บเราแบบเปิดดูปุ๊บตั้งกล้องถ่ายเลย
แบบไฟไหม้อีกแล้ว
แบบไฟไหม้ทุกคลิปคือไฟไหม้ค่ะอ่ะฝากวงด้วยนะคะกับสำหรับ The Boyz เนาะแล้ว ก็
The Boyz ฝากติดตามด้วยนะคะก็มี
อืม
Channel Official เนาะ
อืม สนับสนุนน้องๆ แล้วก็สนับสนุนช่องของเรานะคะ
อย่าลืมสนับสนุนเราด้วย
อ่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ มาแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืมอ่ะ